สารีนังโภชนังอุตตกังวรังพุทธสะภูเชมะปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนะมะทายนะมันทนายนะวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพัมมจริยานุกหายาอิติปุราณาจเวทนังปฏิหังคามินะวันจเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ เสสังมังครังยาจามะ สัพพโร คาวินิมุตโตสัพพสันตาภวาจิโตสัพพเวรมติกันตัวเนพุตโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุ
สันตาภวจิโตสัพพเว รมติกันโตเนพุตโตจตุวังภวะ วิวันจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
เทภวันวันตรายโยสุขีทีข
สุขีทีคายุโกภวะอภิวะ
ยุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโน
เรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง
จัตตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะรัง
พระรัง
โอ้ยเสสัง